หล่อนบอกว่าพี่เจนนี่เขาไม่ยิ้มหรอ ก็ไม่มีใครนัดยิ้มกับเขาอะ
อุ้ย แรงมาก
ผีไม่มีนัด
ผีไม่มีหน้าอะไรอ่ะ
ก๊อตจิเป็นผีอะไรไม่ได้หรอก
ผีอะไร
นอกจากเป็นได้แค่ผีน้อง
อุ้ย
แรงมาก
ผีล่มก็ถูกแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มีลักษณะคัน
โอ้ย
แรงมาก
จะหาเขาแรงมากเลยแต่นี่อินคันสุดจริงๆ เอาดีๆให้ฮิเดะให้โยโกะฟูทาคาดะอะไรก็ดูก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวกับปะ มันหัวล้านอะมันต้องทำเป็นกลมๆเป็นลูกบอลมาเลย
เออมันต้องนูนๆเนาะใช่ไหมเนาะมันน่าจะนูนๆหัวอะไรคะ
อันนี้หัวนูนจริง หัว เนี่ย
ทำไมเราเห็นตรงนั้นล่ะ
เห็นแม่นูมันเปิดเห็นไหมล่ะเห็นขามันเลยมันต้องลงไปในน้ำเลยเว้ยเนี่ยฉันจะได้ตัวกับป่าฉันลงในน้ำแล้ว แต่ถ้านางชนะ2 วีคติดปุ๊บสัปดาห์หน้ากูจะใส่ชุดเขียวบ้างแล้วนะ
เขียวเหนียวมงเหรอ
เขียวเนี่ยมง
ก็อย่าถ่ายกับสะพานญี่ปุ่นเลยหล่อนไปถ่ายกับสะพานยายเมิงดีกว่า หล่อนแต่งเป็นผียายเมิงแบบคอยให้น้ำลืมความทรงจำอย่างนี้ดีกว่าเข้ากับหน้าหล่อนมากกว่า
มึงไปถ่ายตรงสะพานนี้
ทำอะไร
สะพานควาย ผีล่มอะไปยืนข้างนอกไปผีล่มมากลัวแดดอี
ค่ะผีร่มผีอยู่ในที่ร่มเขาเรียกผีร่มอะไรอย่างงี้เออ
อ๋อ อ๋อเหรอก็เลยเป็นผีล่มเหรอ
เขาบอกว่าตัวกัปปะจะคอยหลอกล่อผู้คนลงไปในน้ำเพื่อกินตับไตไส้พุง
กับป่าหรือตัวเหี้ยที่เอาลงไปกินในน้ำ ทันโทษ
อุ้ย
จริงๆก๊อตจิน่าจะได้แต่งแบบนี้นะผีกินขี้ใครอ่ะที่จะอยู่ตามอ่างอาบน้ำอ่ะตัวกินขี้ใครอ่ะมันมีนะผีญี่ปุ่นอ่ะ
ทำไมมีเยอะจังอ่ะ
มันมีผีแปลกๆใช่ญี่ปุ่นมีผีแปลกๆเยอะ
เหมือนรับปริญญาเราเลยอะรับเสร็จปุ๊บก็มานอนถ่ายตรงสนามหญ้าในมหาลัยอะเนี่ยนอนถ่ายตรงสะพานอะ
อันนี้เป็นแบบแลนด์มาร์คใหม่ก็เลยมาส
เอ อ
เออ
ก๊อตจิเป็นผีอะไรไม่ได้หรอก
ผีอะไร
นอกจากเป็นได้แค่ผีน้อง
อุ้ย
อุ้ย
แรงมากฉันก็เป็นได้แค่ผี
ผีอะไร
ผีไม่ต้องมาอ้างลิงอ้างเสื้อหรือไม่ต้องมาอ้างเสื้ออ้างลิงถ้ารักกันจริงก็แรงมันฉับฉับยิตตาผี
ไม่ไอหมอนั้นน่ะเหมือนแบบ
มารุโกะ
ไม่เหมือนมารุโกะเหมือนแม่อุ้ยมาเที่ยว
เหมือนอะไร
ไม่ใช่
เหมือนฝาจี
จมูกน่ารักนะไม่ต้องเป็นผีก็ล่มได้ค่ะนางอะเวลาถ่ายรูปอะ
มึงอย่าหาหมวกอย่างเงี้ยให้พี่ก๊อฟใส่อีกนะมันเหมือนแม่อุ้ย
ผีตัวนี้ไม่น่ากลัวเลยอ่ะแต่หน้าแก่อ่ะ
เขาเป็นร่มเหรอแล้วร่มเขาอยู่ไหนอ่ะหรือมันไม่ต้องมี
ไม่
เขา
อ้าว
ทุกคนก็เห็นผีล่มปะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่กดรูปให้ดู
มันไม่ต้องเป็นไม่ผีร่มมันคือเป็นตัวล่มเลยไม่ใช่หรอไม่และตัวที่เป็นล่มเลยแล้วมันมีตานั่นน่ะไม่ใช่หรอ
เป็นตัวล่ม ใช่นั่นแหละ
อ้าว
ไหน
มันคือแรงบันดาลใจมันไม่ใช่คือต้องเป็นเป๊ะ
แล้วทำไมชุดกูเป๊ะอ่ะ
คือล่มมาจบแล้ว
แป๊บนึงแล้วทำไมชุดกูเป๊ะอ่ะ
เห็นแล้วหน้าเขาเอาไปเก็บเขาไว้ที่บ้านพักอ่ะไม่ใช่บ้านพักคืนนี้นะ
แล้วอะไรอ่ะ
บ้านพักคนชรา
เขาจับได้ผีล่มก็ถูกแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มันมีลักษณะคัน
โอ้ย
แรงมาก
จะหาเขาแรงมากเลยแต่นี่อินคันสุดจริงๆ
พี่ก๊อฟควรจะต้องถือร่มจริงๆสักอันหนึ่งมาให้มันดูแบบ
ใช่เธอฉันดูไม่ออกเลยว่าเป็นผีล่มกูว่าอีกับป่าดูยากแล้วนี่ผีล่มดูยากกว่าอีก
ส่วนอีผีโนเฟสอ่ะดู อันเดียว เดี๋ยว นี่แหละอีกนอกจาก no face แล้ว no luck ด้วย
อุ้ย
รักลอลิงเหรอ
แล้วเรือ
อุ้ยแรงมาก
ไอ้มึงเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะไม่เหมือนไอ้เนี้ย
อุ้ยเหมือนแล้วว่า
นักร้อง The Masked Singer อ่ะเหมือน The Masked Singer ไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะ
เหมือน Masked Singer จริงด้วยอ่ะ
นักร้องซ่อนตายอ่ะ
แต่ว่าถ้าเขาจะไปออกให้เขาเรียนร้องเพลงก่อนนะ
เขาเหรอ
<laughs>
อ๋อ ปู่เขาบอกว่าที่จริงอ่ะก๊อตจิไม่ได้ร้องเพี้ยนนะคะแต่ว่ามันมีเพลงที่เหมาะกับช่องเสียงของก๊อตจิอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่เพียงแค่ครูยังหาไม่เจอแค่นั้นเอง
เดี๋ยว ครูเรียกครูที่ไหนอะจะได้ไม่ไปเรียนตามมันถ่ายมุมซอกบ้านเขาเหรอตรงนั้นน่ะเหรอ
คลองแม่ข่าไปเท่าไหร่คนเดินมาตกใจร้องเป็นคลองแม่ พี่ก๊อฟไปยืนกลายเป็นคลองแม่อุ้ยอะคิดดูสิส่วนกูไปยืนเมื่อกี้ใส่พอใส่วิกแล้วกลายเป็นคลองแม่ชี้เลย เหมือนแม่มากที่จริงไม่ต้องถ่ายหลายรูปก็ได้นะตรงนั้นอะหน้าไม่ได้เปลี่ยนอยู่แล้วอะมึงแล้วเขาไปยืนตรงซอกตึกอะเขาไม่เหมือนผีนะเขาเหมือนโจรมากกว่า
จริงโจรมุมตึกค่ะไม่ใช่ผีมุมตึกค่ะ ยิ้มหน่อยหล่อนบอกว่าพี่เจนนี่เขาไม่ยิ้มหรอก็ไม่มีใครนัดยิ้มกับเขาอะ
แรงมาก
ผีไม่มีนัด
ผีไม่มีหน้า อะไรอะ
คือชุดของฉันกับอีกอตและการโพสท่าและการถ่ายมันดูเป็นแฟชั่นจริงๆแต่ของอีเจนก็คือเอาให้ดูน่ากลัวไปเลยเพราะไม่รู้จะแฟชั่นยังไงอย่าย้ายโลงเลยค่ะย้ายโลงเถอะค่ะจะได้เผาสักทีค่ะถึงเวลา
อย่าเรียกว่าใช้คำว่ายายใช้คำว่าเคลื่อน
เคลื่อนอ๋อเอาใช้ศัพท์ผิดขอโทษ
เคลื่อนใช้คำว่าเคลื่อน
เทยเที่ยวไทย